ราคา สองล้าน สี่แสนห้าหมื่น
สองสี่ห้า
อ่าสองสี่ห้า
ครับ
ถ้าสมมติว่าจะวางเงินดาวก็มาคุยกัน
ครับ
เงินดาวก็สามสิบเปอร์เซ็นต์ของราคารถ
ครับ
ก็จะอยู่ประมาณคร่าวๆห้าแสนสาม
ครับ
อ่าห้าแสนสามเนี่ย จะเลือกให้ลูกค้าเลือกเอาเอาห้าปีเอาหกปีได้แต่
ครับ
ทางไฟแนนซ์ทางบริษัทจะไม่ให้ส่งเป็นปีทีเดียว
ครับ
ในหนึ่งปีจะแบ่งออกเป็นสี่งวด
ครับ
อ่าซอยงวด
ร้อยงวด
อ่าซอยงวดคือว่างวดแรกเนี่ยเราจะหาเงินก้อนส่งทางบริษัทอ่ะ สมมติว่าเรารับรถไปแล้วเนี่ย นับนับไปสี่เดือน
ครับ
เราต้องมีเงินก้อนอยู่ประมาณสามแสนที่ว่าจะส่งทางบริษัท
ครับ
อ่าอีกอีกสี่สี่เดือน
ครับ
แต่ส่วนมากลูกค้าจะรับรถช่วงนาปี
ครับ
พอช่วงนาปีพฤศจิกาพฤศจิกาอ่าเราก็นับไปเลยสี่เดือนเราก็ส่งแล้วทีนี้
นาปี
เราต้องหาเงินไว้ส่งส่งตัวแล้ว
ครับ
อ่านั่นแหละ
อ๋อ
แต่เรามีโอกาสให้ลูกค้าเลือกไงจะ ไอ เอางวดแรกน้อย
ครับ
หลักประมาณเก้าหมื่นถึงแสนก็ได้
ครับ
หรือว่าจะเอางวดสองต่อไปงวดต่อไป แพงหน่อย
อ๋อเลือกได้
เลือกได้อ่าแล้วก็จะบิดค่างวดได้
อ๋อมีหลายแบบ
ได้เพื่อจะตอบโจทย์ลูกค้า